แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฝั่งทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดหนึ่งครับ แล้วก็ชุดสองนะครับแล้วก็ชุดสามนะครับจะเลือกช่วยที่ไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกให้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเป็นเป็นยังไงครับดวงก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกอย่างแรกคุณต้องศีลห้าสุดหน่อยนะครับและดวงจะได้ดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สามมันสองมากนะครับเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ drop เยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจเข้มแข็งนิดนึง แล้วก็อย่าอารมณ์แรงแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนหน่อยแล้วดวงจะได้ดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สามนะครับเป็นเป็นยังไงครับดวงก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอไปให้คุณไม่อารมณ์แรงครับ แล้วก็เดี่ยวๆในเป้าหมายหน่อยแล้วก็มี mindset แบบคนนิ่งแล้วดวงดีปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีมานี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์แตะดีดูดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไม่หนึ่งเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ชุดที่สามเด่นสุดนะครับว่าอาจารย์เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์การโปรดกดเปย์ของขวัญได้จารย์นี่นะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจีรกรหมอดูมิที่ สวัสดีค่ะ